สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่กับบอนสีที่มีชื่อว่าวันศุกร์ครับ บอนสีวันศุกร์เนี่ยจะเป็นบอนสีอยู่ในตับวันนะฮะ ตับวันมีทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ มีวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะ อันนี้คือวันศุกร์อ่าสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยที่สวนผมมีบอนสีชื่อวันศุกร์นะครับ เป็นบอนสีประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะ จะเป็นบอนใบกลมนะครับ แล้วก็กัดสีชมพูออกแดงๆหน่อย ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ก้านก็เป็นสีเปลือกมังคุด แล้วก็สีเขียวเข้มนะครับ ก้านตรงนี้ เป็นบอนที่ปลูกเลี้ยงได้นอกตู้ก็ได้ในตู้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยทิ้งใบอ่าซื้อมายังไงก็ใบก็อยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ ไม่ค่อยทิ้งใบเลยสำหรับบอนสีที่มีชื่อว่าวันศุกร์ต้นนี้นะครับ ผมว่าเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายมากๆในในมุมมองผมนะ เวลามองก็มีความสุข เพราะว่าใบเขาจะกัดสีชมพูนะแสดงว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยต้องเป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายๆ แล้วก็คิดมากแน่เลย <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะผมก็เกิดวันศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาผ่าหัวขยายพันธุ์กันนะฮะกับบอนสีวันศุกร์ครับผม ใบใหญ่มาก <laughs> ต้องต้องยอมรับว่าบอนสีวันศุกร์นี่ใบใหญ่จริงๆนะฮะ เรานำต้นบอนสีเราออกจากกระถางนะฮะ ก้านดำก้านสีเข้มนะฮะ ก้านค่อนข้างสีเข้มเลยสำหรับบอนสีวันศุกร์ แล้วก็ผมรู้สึกเป็นบอนที่ดูแลง่ายที่สุด ไม่ค่อยงอแงอ่าถ้าเทียบกับบอนอื่นๆนะครับ ไม่ค่อยมี ศัตรูพืชหรือว่าอะไรมารบกวน ไอตัวบอนสีวันศุกร์เรานะฮะ ผมใช้ใบก้ามปูเป็นหลักนะ ถ้าเราสังเกตดินก็จะเป็นใบก้ามปูเป็นหลักเลยในการปลูกต้นบอนสีเรานะฮะ ชอบที่เขากัดสีออกแดงๆแล้วก็ชมพูหน่อย วันศุกร์นะฮะ เราค่อยๆใช้มือเนี่ย นำดินออก จากหัวบอนสีเรานะฮะ การทำสวน ก็ดีมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ไม่วุ่นวายกับใครดี มีหัวไหมเอ่ย อ่ะมีหัวอยู่หน่อยหนึ่งครับ พอได้อยู่ พอได้อยู่ อ่ะเราก็นำ บอนสีเราล้างน้ำให้สะอาดครับ โอเค หัวค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ใช้ได้ แล้วก็มีเขี้ยวค่อนข้างเยอะ หัวใหญ่เขี้ยวเยอะครับ ได้หลายชิ้นอยู่ มาเดี๋ยวเรามา หั่นขยายพันธุ์กันครับ บอนสีวันศุกร์ครับ มาเรามา ตัดนะฮะ เตรียมคัตเตอร์ เตรียมมีด เตรียมอะไรให้พร้อมนะครับ ตัด ผมอาจจะตัดจอมค่อนข้างที่จะเล็กมากนะ หลายๆท่านอาจจะว่าโอ้โห ตัดจอมเล็กมาก อันนี้คือไม้จอมนะฮะ นี่ไม้จอมวันศุกร์เรานะฮะ นิดเดียวเองอะ่ะ แบบนี้ก็เกิดนะ เดี๋ยวเขาเกิด ขอให้มีหัวติดมาหน่อยนึงแบบนี้ เขาก็เกิดนะ เอาปูนแดงทาครับ ปูนแดงทาให้เรียบร้อย แบบนี้ ผึ่งลมให้แห้งครับ อ่า ผึ่งลมวันศุกร์เราให้แห้งนะฮะ อ่ะ หั่นแบบนี้ดีกว่าเนาะ จากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดรากออกให้หมดครับ ตัดรากที่หัวออกให้หมดเลย โอ้เขี้ยวเยอะบอก ต้องบอกว่าเขี้ยวเยอะจริงๆครับ ได้หลายต้นเลยแหละ อาจจะได้ยินเสียงการก่อสร้างหน่อยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยเขากำลังก่อสร้างกันครับ เขากำลังมีสร้างบ้านกันอยู่นะฮะ ใช้มีดโกนหนวดครับผม ตัดเลย ตัดเป็นชิ้นๆเลยครับ มีดโกนหนวดเนี่ยจะทำบาดแผลให้กับต้นไอชิ้นส่วนบอนสีเราน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาบาง ถ้าเป็นมีดอย่างอื่นเนี่ยอาจจะมันคมแล้วก็สร้างบาดแผลให้กับหัวบอนสีเราฮะ ก็ตัดเลยครับ เขี้ยวค่อนข้างเยอะครับ ต้องบอกเลยว่าหัวบอนสีวันศุกร์ต้นนี้ เขี้ยวย่อมหมอก ตัดไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เลย ถ้าแกนกลางแล้วก็เอาแกนกลางออกได้นะครับ เราแกนแกนกลางออกได้เลยอ่านี่นะฮะ จากนั้นเราก็นำชิ้นบอนเราไปล้างครับ วันนี้หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นปริมาณ เราไม่ได้เน้นปริมาณครับผม เอาไปล้างครับ ล้างน้ำได้เลยนะครับ ล้างน้ำได้เลย เอาสายยางฉีดน้ำผ่านอย่างนี้เลย จนกว่าจะหมดน้ำยางนะครับ เราเอามือสัมผัสได้ว่าหมด หมดยางเหนียวหรือยังนำชิ้นบอนสีแช่น้ำปูนแดงครับ แช่น้ำปูนแดง ชิ้นบอนที่เราผ่านะ แช่ไว้ สาเหตุที่แช่คือป้องกันเชื้อรานะฮะ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากครับ หลายท่านว่าแช่พร้อมกันได้ไหม ก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมกลัวมันจะไม่ มันจะไม่ซึมเข้าเนื้อนะฮะ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ บี หนึ่ง ครับ อ่ะ จากนั้นเราก็แช่นิดหน่อยครับ แล้วก็ตักบอนชิ้นบอนสีแล้วเนี่ย แช่น้ำยาเร่งรากต่อครับ เนี่ยแช่น้ำยาเร่งรากต่อเลย แล้วก็นำมาผึ่งลมให้แห้งครับ หลังจากแช่น้ำปูนแดงแล้วก็น้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งลมให้แห้งนะฮะ หรือจะวางบนทิชชู่ วางบนกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้หมดเลยนะฮะ ผมก็จะวางไว้ประมาณนี้ รอจนแห้งครับ หลังผึ่งลมชิ้นบอนเราแห้งแล้วนะฮะ เราก็นำมาวางบนวัสดุชำครับ วันนี้เราใช้หินภูเขาไฟแช่น้ำหนึ่งคืนครับ หินภูเขาไฟแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วก็หมาดๆหน่อย จะไม่ชื้นมากครับผม เกลี่ยๆหน่อย ปกติเราจะให้ด้านสีขาวเนี่ยสัมผัสกับหินภูเขาไฟหรือว่าสัมผัสกับวัสดุชำนะฮะ ด้านสีขาว แบบนี้เลยนะฮะ จากนั้นเราก็ปิดฝาอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อบอนสีเราด้วย เรียบร้อยแล้ว นี่คือต้นแม่บอนสีวันศุกร์นะฮะก็ วันนี้เขาไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยเหี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยเฉาเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับเวลาความชื้นในอากาศเยอะๆเนี่ยอากาศไม่ร้อนเนี่ยต้นไม้จอมที่เราผ่าหัวเนี่ยก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อยเฉาเท่าไหร่ก็สดชื่นเห็นไหมฮะยังไม่รู้ตัวว่าโดนตัดหัวไปผ่าแล้วนะฮะวันศุกร์เรานะฮะแต่ใบข้างล่างก็เริ่มเหี่ยวอยู่เหมือนกันประมาณสักเดี๋ยวก็ฟื้นละอ่ะวันนี้จะฟื้นเร็วหน่อยนะครับ อยู่บ้านทำสวนบอนสีห่างไกลโควิดนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง VchaiBlog ด้วยนะครับสวัสดีครับ